แน่ใจนะว่าหลานไอ้แก่อินเป็นกระเทยนะไอ้มหิงสา
จะเป็นหรือไม่เป็นฉันก็ชอบเขาเข้าไปแล้วล่ะท่านขุนศึก
นึกอยู่แล้วว่าใช้เจ้าคงจะไม่ได้เรื่องสักเท่าไหร่ สงสัยข้าจะต้องพิสูจน์ด้วยตนเองสักที แล้วก็ต้องหาโอกาสเข้าเฝ้าท่านเจ้าเมือง ในอุทยานหลวงนี่ให้ได้เพื่อจะมีจังหวะใช้น้ำมันพรายของไอ้อาจารย์หมอเสน่ห์นั่น
แบ่งให้ฉันเอาไปป้ายแม่ชะนีหลันตาอินสักหน่อยได้ไหม
เอ็งเป็นชายไอ้นั่นก็ผู้ชายจะใช้กันได้ยังไงวะ แต่ถ้าข้าใช้ได้ผลเมื่อไหร่ จะลองให้เอ็งใช้ดูบ้างก็ได้ นึกออกแล้วว่าข้าจะเข้าไปหาเจ้าเมืองด้วยเรื่องอะไร ไอ้มหิงสาเอ็งเตรียมตัวไว้ให้ดี ข้าจะเข้าเฝ้าท่านเจ้าเมืองในวันพรุ่งนี้ ขอให้พระธิดาดาราวดีเสด็จออกมาในอุทยานสักทีเถอะนะ
ถึงยามราตรีอีกแล้ว พระธิดาดาราวดี จะเสด็จเข้าที่บรรทมหรือยังนะ ถ้ายัง เชิญรับฟังเสียงขลุ่ยของข้า เดชะ พรานป่า จะเป่าเพลงรักถวาย
ข้าได้ยินเสียงขลุ่ยอีกแล้วอุสา
อุตสาก็ได้ยินเหมือนกันเพคะ
แล้วเสียงนี้บอกอะไรกับเจ้าบ้างไหม
เสียงขลุ่ยก็คือเสียงขลุ่ยนะสิเพคะ จะบอกอะไรได้ นอกจากความไพเราะเท่านั้น
แต่ข้ากลับฟังเป็นเหมือนเสียงเรียกหา ถ้าเขาตั้งใจเป่าให้ข้าฟัง เพลงที่ดังก็เหมือนกับว่า ดาราวดีออกมาหาพี่เดี๋ยวนี้
พระธิดา พระธิดาเพคะ
ข้าเพ้อเจ้อไปเหรอเนี่ย ขลุ่ยนี้ช่างมีมนต์ขลัง ข้าไม่อยากฟังแล้วล่ะเจ้าหาสำลีมาช่วยอุดหูให้ข้าที
เดชะ ดึกดื่นป่านนี้เจ้ามานั่งผิวขลุ่ยอยู่ในอุทยานหลวงนี่ทำไมนะ
ฉันก็แค่เป่าเล่นให้สบายใจเท่านั้นแหละ
แต่ข้ากลับฟังเหมือนเองจะเรียกหาใครนะ
ลุงฟังเข้าใจเหรอเนี่ย แล้ว เออ จะเข้าใจไหมนะ
เอ็งอยากให้ใครฟังเข้าใจล่ะ นั่งนิ่งงันไป คงไม่อยากบอกคนแก่อย่างข้าสินะ
แต่วันหนึ่ง ลุงก็จะรู้จนได้
หวังว่าวันนั้นคงไม่ทำให้ข้าเสียใจนะ ข้าไปนอนก่อนละ น้ำค้างเริ่มตกแล้ว ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมสำหรับคนแก่อย่างข้า
ลุงอินยังฟังเข้าใจ และพระธิดาของไอเดชะล่ะ จะทรงฟังรู้ไหม หรือฟังแล้วก็ผ่านเลยไปยังไม่สนพระทัยไร้ซึ่งความหมาย งั้นข้าจะตั้งใจผิวขลุ่ย ให้พระธิดาฟังอีกคน ด้วยหัวใจ ด้วยความรัก ไหลผ่านนิ้วพรมลงขลุ่ยเหล่านี้ โอ้ ดาราวดีของพี่
เสียงขลุ่ยเพรียกหาดังมาอีกแล้ว อุตสากำลังนอนหลับอย่างสบาย จึงไม่มีทางรู้ว่า เอาสำลีออกจากหูตั้งแต่เมื่อไหร่ จะทนนอนฟังทั้งคืนได้หรือไงดาราวดี ข้าจะลองตามเสียงเจ้าไปพบคนเป่าเดี๋ยวนี้ บางทีเรื่องที่ข้าสงสัย อาจจะกระจ่างแจ้งแก่ใจสักที
คนที่กำลังเดินช้าๆตรงมาทางนี้ พระธิดาดาราวดีนี่นา หรือว่าสิ่งที่ข้าหวัง กำลังจะเป็นความจริงอยู่เดี๋ยวนี้แล้ว
หยุดเป่าทำไมล่ะ เป่าต่อไปสิ
คือว่า พระธิดาอาจจะมีเรื่องจะตรัสถามนางชนีคนนี้ก็ได้นะพะคะ
ถ้าข้าถามแล้ว เจ้าจะตอบความจริงหรือเปล่าล่ะ
หม่อมฉันไม่กล้าโป้ปดมดเท็จพระธิดาหรอกพะคะ
เจ้าไม่ต้องมาทำท่าทางหรือซุ้มเสียงสะบัดสะบิ้งอย่างนี้ได้ไหม เห็นแล้วรำคาญตารำคาญใจ
เออ ได้ ได้พระเจ้าค่ะ
ลองพูดให้ข้าฟังอีกหน ภาษาที่คนไม่เข้าใจ แต่ช้างฟังเข้าใจได้ดี นิ่งอึ้งอยู่ทำไมล่ะ ลองพูดไปสิ ถ้าเจ้าเป็นคนที่ข้าคิดไว้
นั่นเป็นภาษาสวย ซึ่งเป็นกลุ่มชนที่ใกล้ชิดกับช้างมากที่สุดพระเจ้าค่ะ เป็นคาถาสะกดคชสาร และจะลงท้ายว่า เจ้าและข้า เป็นเลือดเนื้อเดียวกันโอม
คนเดียวกันจริงๆ เป็นอย่างที่ข้าคิดไว้ แล้วตอนที่อยู่ในเมือง ในทานน้ำตกก็เป็นเจ้าใช่ไหม แล้วที่ติดตามข้ามาถึงนี่เป็นเพราะอะไร
เพราะว่า พระธิดา
เอ๊ะ
ระวังอย่าขยับวรกาย
ฮะ
งูพิษร้ายเลื้อยมาชูคออยู่ใกล้พระธิดา พอเราขยับตัวเข้าไปหาดาราวดีกลับถอยหนีเจ้างูนั่นจึงฉกที่พระบาททันทีระวังเออเออ
งูกัดข้า
ไอ้งูบ้าตายซะเถอะข้าจะจับเจ้าฟาดกับต้นไม้เดี๋ยวนี้นี่ นี่ นี่
ปวดเหลือเกินช่วยข้าที
ไม่ต้องกลัวเราอดทนไว้หม่อมฉันจะไม่ยอมให้ทรงเป็นอะไรไป
เจ้าจับเท้าของเราที่ถูกงูกัดขึ้นมาทำไม
หม่อมฉันจะดูดพิษงูออกให้
เขาก้มลงเอาปากดูดแผลของเราที่เท้าอย่างตั้งใจ โดยไม่รังเกียจว่าจะสกปรกแค่ไหน ความปวดค่อยๆคคลายหายไปแล้วล่ะ เขาหยิบอะไรออกมาเคี้ยว ก่อนที่จะโปะลงไปบนแผลที่เท้าของเราอีกนะ
นี่เป็นว่านเสลดพังพรผสมรางจืด และว่านนาคราชที่หม่อมฉันพกติดตัวอยู่เสมอ ใช้แก้พิษงูได้พระเจ้าค่ะ
ข้ารู้สึกดีขึ้นมากแล้วราชนี ปล่อยขาข้าสักที
หม่อมฉันมีนามว่าเดชะ
ขอบใจ ที่เจ้าช่วยข้าอีกครั้งนะ แต่ข้าอดสงสัยไม่ได้ เจ้าดูดพิษงูเข้าปากไปแล้วตนเองไม่เป็นอะไรหรือยังไง
ลุง ลุงอิน
เป็นอะไรเจ้าเดชะ ทำไมถึงได้สมสารสนเทมาอย่างนี้
ช่วย ช่วยหยิบยาในย่าม
ฮะ
ละลายน้ำ
อืม
แล้วกรอกปากข้า ขากรรไกรของข้ากำลัง กำลังจะแข็ง
ไหนไหนอยู่ไหน ยาก่อนนี้ใช่ไหมเออ นี่เจ้าไปโดนอะไรมาวะ ได้มาแล้วนี่เอาข้าละลายน้ำให้ เจ้าพยายามดื่มมันลงไป
ขอบใจ
เออเจ้ายังไม่ได้บอกข้าเลยว่าเป็นอะไร
พิษ พิษงู คงพลัดลงไป ในท้องฉัน
เออ แล้วมันลงไปได้ยังไงวะฮะ เจ้าไปจูบกับงูมาหรือว่าทุกมันชกที่ปาก เอ๊ะแต่มันยากที่จะเป็นไปได้นะ
ขอฉันนอน นอนก่อนได้ไหม แต่วันรุ่งพรุ่งนี้ ถ้าไอเดชะลืมตาตื่นได้ ก็ถือว่า โชค โชคดีไป แต่ถ้าไม่ตื่น ลุงก็เตรียม เตรียมฝังฉันได้
พูดจบมันก็หลับตาไปเฉยๆอย่าเป็นอะไรเลยนะหลานชาย เจ้ายังหนุ่มแน่นควรจะมีชีวิตอยู่ต่อไป ข้านะ รักเองนะเดชะ